จับตาสูตรตั้งรัฐบาล หักหลังถ้วนหน้าย้อนโพสต์ชูวิทย์กระแสร้อนการเมืองไทย กลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้งสำหรับการเมืองไทย เมื่อล่าสุดพรรคเพื่อไทยขอแยกทางพรรคก้าวไกล ฉีก MOU 8 พรรคเพื่อไปจับขั้วใหม่เหตุเพราะก้าวไกลไม่ยอมเรื่องแก้มาตรา 112 ซึ่งในที่นี้เราจะขอย้อนโพสต์ของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์กับสูตรตั้งรัฐบาล หักหลังถ้วนหน้า พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน สูตรตั้งรัฐบาล หักหลังถ้วนหน้า สูตรตั้งรัฐบาลเสมือนยาน้ำที่ต้องเขย่าก่อนกิน แต่ดันไม่อ่านฉลากข้างขวดยาให้ดีเสียก่อน เพราะสูตรยานี้มีส่วนผสม สารอันตรายเข้าไปด้วย โดยคนปรุงคือเพื่อไทยที่เดินสายสลายขั้วเจรจาผสมสูตรใต้ดินจนตกผลึกสัดส่วนได้ที่ นำเสนอทดลองยาให้ดูโดยมีส่วนผสมดังนี้ เพื่อไทยภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาประชาชาติชาติพัฒนากล้าเสรีรวมไทยและพรรคเล็ก รวมแล้วได้ 264 เสียง สูตรรัฐบาลหักหลังถ้วนหน้านี้กำลังถูกนำเสนอในวันที่ 2 และวันที่ 4 โหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่กินล้วนออกอาการหลังหักทันที เพราะ 1. ต้องฉีก MOU เก่าบรรดาพรรคที่ขึ้นไปไขว้มือวันประกาศจับขั้วกลายเป็นถูกหักหลัง 2. เพื่อไทยแยกกับก้าวไกลแล้วไปอยู่กับภูมิใจไทยผูกติดกันกลายเป็นข้าวต้มมัด คู่ใหม่ 3. ให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ล้านเปอร์เซ็นต์สมเจตนารมณ์นายทุนใหญ่ ก้าวไกลถูกหักหลังหลายรอบตั้งแต่ประธานสภานายกรัฐมนตรีจนถึงจัดรัฐบาล 4. 2 พรรคลุงพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้านถูกหักหลังดังเปาะ 5. ก้าวไกลชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งแต่ต้องไปเป็นฝ่ายค้านพร้อมพรรคสองลุงที่เกลียดนักหนา ขนาดบอกตอนหาเสียงมีลุงไม่มีเรา ตอนนี้เลยได้ไปอยู่ร่วมกันเป็นฝ่ายค้านเสียเลย 6. ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแต่ก็ยังโชว์พระเอกโหวตให้เพื่อไทย เพื่อไม่ให้เอาพรรคลุงไปร่วมรัฐบาลด้วย อันนี้เป็นตัวยาหักหลังสามต่อ ไม่เอาทั้งลุงไม่เอาทั้งเราโดนสามเด้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านด้วย 221 เสียง กลายเป็นฝ่ายค้านที่อ่อนแอเพราะเป็นสองกลุ่มค้านกันเองที่ไปกันไม่ได้แต่ต้องไปอยู่ด้วยกัน ถูกหักหลังกลางทางจึงไม่มีความแข็งแกร่งพอจะไปทำอะไรรัฐบาลในอนาคตได้ 7. หักหลังสวปิดสวิตช์อัตโนมัติเพราะเสียงเกินแล้ว 264 เสียงได้ก้าวไกลช่วยอีก 151 เสียงรวมเป็น 415 เสียงไม่ต้องง้อสว ที่หนักสุดคือหักหลังประชาชนที่ลงคะแนน 26 ล้านเสียงให้ฝั่งประชาธิปไตย ดังนั้นขืนมีใครกินเข้าไปก็เสี่ยงเต็มทนเพราะหลังหักหมด ยาสูตรนี้กำลังโปรโมทโฆษณาอยู่ทั่วไป แต่มีฉลากติดไว้ข้างขวดว่า ยาอันตรายหากกินเข้าไปจะเกิดอาการเจ็บหลัง ลำไส้ปั่นป่วน และอาจทำให้คนเดินทางไกลไม่ได้กลับบ้านด้วย และล่าสุดในวันที่ 2 สิงหาคม 66 ชูวิทย์ได้เปิดเผยอีกรอบหลังจากพรรคเพื่อไทยขอแยกทางพรรคก้าวไกล เหตุเพราะก้าวไกลไม่ยอมถอยแก้หมู่ 112 ต้องสลาย 8 พรรคลงนาม MOU จัดตั้งรัฐบาลเดิม เพื่อไปจับขั้วใหม่จัดตั้งรัฐบาล ด่วน ไม่มีประชุม 8 พรรคอีกแล้ว เพื่อไทยฉีก MOU จบลงด้วยการแยกทางกันต่างคนต่างไป ก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยในวันที่ 4 เพื่อไทยถือโอกาสข้ามขั้วแยกออกจากก้าวไกล เพื่อไทยจะแถลงจับขั้วใหม่ก่อนโหวตนายกรัฐมนตรี ก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้าน เพื่อไทยเป็นรัฐบาลและเสนอเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่สวจะโหวตให้หรือไม่ งานแฉเพื่อชาติครั้งสำคัญในชีวิตความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ของว่าที่นายกรัฐมนตรีตัวสูงสูงโปรดติดตามชูวิทย์